สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องPALMChannelนะครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับ BOEING 168ครับผมมาอยู่กับเกมไฮโลไทยเนาะวันนี้ก็พกมา260สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกระทืบ subscribe แรงๆสักทีนะครับผม มาแต่อย่ากระทืบผมนะครับผม มา ผมแล้วก็จัดสูงไปเลยครับผมบังนี้บังนี้ จัดน้องหมวยสักหน่อยละกัน มาขอจัดแบบทุกวันเลยได้ไหม รอบนี้ขอจัดหนักๆครับผม มาถูกไม่ถูกก็อีกเรื่องหนึ่งมา เหลือ60 บาทครับผม มาถ้าผิดบังนี้เอา5มาแล้ว4มาแล้วโอ้
4
5 4 5หรือเปล่าครับเนี่ยเอาโหมาบวกไปแล้ว90
5 5
บาทครับผมมา บังนี้ มาเดี๋ยวรู้เลยครับผมเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องมา จัดไปครับผมตาหน้ามา จัดต่ำเลยแล้วกันครับผมมาไม่พูดเยอะครับผม เจ็บคอครับผมมา จัดต่ำไปเลยมา หมดก็คือหมดครับผม หมดก็คือหมดเลยครับเอา <laughs> เบิดก็คือเบิดดากเลิกเล่นครับผมมา เปิดมา4 5 6
4
เตรียมเคียงครับผม
5
โดนไปแล้วโดนไปแล้วถูกดอกเดียว20
6
บาทโอ้โห ขาดทุนไป240อีหยังครับเนี่ยโอ้ น้องหมวยเฮ็ดหยังอายนี่ มันเกินไปดอก คือต่อกันหลายเท มา นัดล้างตาครับผมมา นัดล้างตาครับผม มา จัดสูงไปเลยครับผม นัดล้างตา มาแทงแค่นี้แล้วครับผมเบิดดากแล้วครับ มาสูง101 11ไฮโล10 บาทถ้าออก11ไฮโลก็เรียบร้อยครับผม มา
2 5
2 5 6ครับผมแหมถ้าออกต่ำแล้ว
6
ไปเฝ้าพระอินทร์เลยครับผม มาสงสัยได้ไปคุยกับรากมะม่วงแน่เลย มา ก็ได้กลับคืนมาแล้วครับผมตอนนี้ก็มีทุนอยู่200มา ขอเอามาหมุนหน่อยละกัน มาจัดสูงไปเลยพี่น้อง มา จะได้เฝ้าพระอินทร์ไหมบ้างนี่บ้างนี่ สิเสียคืนบ่โอ้ไม่พอจะแทง11ไฮโลโอ้โหแย่จังครับผม อ๋อถ้าออก11ไฮโลนี่ double จูดครับผม โอ้
3
3 4 6ครับผมโอ้โห
4 6
เรียบร้อยครับพี่น้องเอาบวกมา210 บาทเป็นยังไงเป็นยังไง โอ้โห มาไม่ได้เฝ้าพระอินทร์แล้วครับผมไปเฝ้าพระถังซัมจั๋งเทนครับผม มารอบนี้ ใส่สูงไปเต็มดุนเลยครับผมโอ้บ่แม่นฟื้นครับผมเต็มดุนได้ยังไง โอ้โหพูดไปทั่วมั่วตัวไปเบิดครับผมอุ้ยไปหมดครับผมไม่ใช่เบิด โอ้โหมุกไม่หาพาเครียดครับผม มา เปิดมาครับผม เล่นมุกไม่เก่งครับผมก็อย่าว่ากันนะครับผมแค่อยากให้หัวเราะขบขันอ๋อ 11ไฮโลเสยเลย
1 4 6
อีหยังครับเนี่ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วทอทุนพี่น้องโอ้โหไม่ได้ไม่เสีย แต่ไม่เหลือเท่าเดิมครับผม <laughs> มา ไปต่อครับผม รอบนี้ดันต่ำไปเลยครับผม มาจังหวะนี้ต่ำต้องมาแล้วแหละมา ถ้าไม่มาก็เบิดดากครับผม ก็รู้ๆกันอยู่เวลาผมแทง มาแทงเกียบทุกตัวครับผม โดน2ตัวก็มีโดนตัวเดียวก็มี <laughs> มา ไม่ใส่แล้วครับผม62 63ก็ไม่ใส่เป็นยังไงเป็นยังไง3มาครับผม2 ก็มาโอ้โหแต่ 6ไม่มาครับผม 5มาแทนเรียบร้อยครับผม
2 3 5
เรียบร้อยเข้าเกียบกุ้งครับผมมันเกี่ยวหยังกันอีก เรียบร้อยเข้าเกียบกุ้งวะซ่านมา ตอนนี้ก็640 บาทครับผม พอยัง พอยัง พอยังเอา ยัดตำไปอีกครับผม คำว่าพอไม่มีอยู่จริงครับผม จังหวะนี้ไหลยิ่งกว่าน้ำอีกครับมา ไหลยิ่งกว่าน้ำอีกครับผมจิ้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 มไปครับผม <laughs> จิ้มอย่างเดียวครับผม มา มีเวลสิเบิดดากอยู่บ่2มา เอ้า2 3 5ครับผม
2
กินอีกแล้วครับผมโอ้เฮ้ย
3 5
อร่อยจังครับผม บวกไปอีก230 บาทครับผมโอ้โห มา เอา เสาโอเคนี่ก็พอครับผมก็อย่าลืมครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องPALMChannelด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปละเด้อ